ครับก็สวัสดีครั้งครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านโป่งละ มีทางรถไฟอยู่นะและคนบ้านโป่งคนบางคกจะคุ้นละว่าที่นี่ที่ไหน นะครับที่นี่เป็นโรงงานกระดาษบ้านโป่ง สมัยก่อนเคยทำงานที่นี่ครับ นี่ผมกลับมาเยี่ยมบ้านเก่า ที่เก่าคือ สระโกสินารายณ์ครับ สมัยก่อนเคย มี ตำนานบางสิ่งบางอย่างกับที่นี่เอาไว้ <laughs> สนุกมากตอนนั้นยังไม่เจริญขนาดนี้นะยังไม่เจริญขนาดนี้ แต่โรงงานเนี่ยโรงงานทางขวาเนี่ย <laughs> โรงงานผมเคยทำงานที่นี่อยู่ ถ้าคนโรงงานกระดาษถ้าชมอยู่ก็ ทักทายกันได้เด้อ <laughs> กลับมาเยี่ยม ที่เก่า ตรงนี้โรงงานนี้จะอยู่ติดกับไอ้สระโกสินารายณ์นะฮะเป็นสระเก่าเลย ยุคทวารวดีนะมีของเก่าอย่างนี้เยอะนะฮะเป็นเมืองโบราณเมืองเก่า อยู่คู่กับคนบ้านโป่งคนบางคกมานานอะ นี่สภาพโรงงาน กว้างขวางใหญ่โตมาก ผมกำเนิด การทำงานเริ่มต้นเวิร์ก จากที่นี่แหละครับ ประมาณปี30 30 31เนี่ยจำได้ตอนนั้นที่เริ่มทำงานครั้งแรกจบมาก็มาทำที่นี่เลย นี่สระโกสินารายณ์ เดี๋ยวต้องเลี้ยวไปที่จอดรถก่อน นี่ต้นโพต้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ต้นโพต้นนี้ อ้าว นี่ครับสระโกสินารายณ์ จอดรถไงเนี่ย ไม่ได้มาไม่เคยมานานเลยก็เลย อ๋อจอดข้างในอะมั้ง สมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะสมัยก่อนนี่จะเป็นสระน้ำอย่างเดียว โอ้แต่ทุกวันนี้ เจริญมาก จะมีให้เลี้ยงปลา มีอะไรไหนคนก็จะมาจอดตรงนั้นอ๋อนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวผมมาที่จอดรถก่อน เอาร่มๆหน่อย วันธรรมดาจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ อ้าวตรงนี้ เดินมาคนเดียวก็อย่างเงี้ยจะก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นโพต้นนี้กัน ผมมีประวัติกับต้นโพต้นนี้ อ๋อ อยู่ติดกับโรงงานเลย เพราะศาลเก่าจะอยู่ในโรงงานนะศาล ที่นี่ นี่ครับ โพสีนารายณ์ที่รำลึก <laughs> สมัยก่อนตอนออกกะเที่ยงคืนเนี่ย ผมก็จะมาที่เนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีนี่นะ ยังไม่มีสิ่งก่อสร้างเป็นมิตรเลย จะเป็นสระน้ำเขียวๆ แล้วข้างๆก็จะมีโต๊ะแค่โต๊ะนั่งไม่กี่ตัว ยังไม่ได้ตกแต่งเป็นแบบนี้นะ ทำเหมือนเป็นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะ เปลี่ยวมาก มืดๆทึบๆแบบพวกเราก็จะชอบจะมากันที่นี่ เนี่ยต้นโพต้นเนี้ย สมัยก่อนต้นไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ เหมือนจะมาคารวะเพื่อนเก่า คารวะเพื่อนเก่า <laughs> สมัยก่อนต้นไม่ใหญ่เท่านี้ นี่ศาลพ่อปู่ โกสินารายณ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะที่นี่ผมจะบอกให้เลยเราเล่นไม่ได้เลย ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็ถ้าผมผ่านมาก็จะมาแวะทักทายนะครับ สมัยก่อนเนี่ยดูสมัยก่อนต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้นะนี่ต้นเบ้อเร่อเลย ก็ตก ตั้งแต่ปี30กว่า ผมคิดดูกี่ปีแล้ว เนี่ยจะอยู่ต้นนี้แหละสมัยก่อนบ้านช่องยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะฮะ เนี่ย ผมเคยมาที่เนี่ย แล้วก็ตอนนั้น ต้นไม้ คือมากินเหล้ากันเนี่ย เพื่อจะมาดูเพราะว่าเขาจะเห็น วันเดือนหงาย ปลาตัวใหญ่กับเรือโบราณนะครับ เขาก็จะเห็นกันคือเขาเล่ากันนะ เรื่องนี้เราฟังไว้เป็น วิจารณญาณแล้วกัน ใช้วิจารณญาณนิดนึงฟังสนุกสนุก ผมก็จะมาดูเนี่ย จะมาดูเรือโบราณที่มันลอยอยู่ในแม่น้ำเนี่ย แล้วก็ ปลาตัวใหญ่แต่ปลาตัวใหญ่ผมเคยเห็นตัวเบ้อเร่อเลย เป็นเหมือนปลาตะเพียนตัวใหญ่ แล้วก็ แต่เรือไม่เคยเห็น แต่คนเขาเคยเห็นกันนะครับ สมัยก่อนไม่มีป้ายไม่มีอะไรเงี้ยครับ เนี่ย นะมีซากโบราณสถานเนี่ยพุทธศตวรรษที่18สมัยลพบุรีโอ้โห อยู่นอกกำแพงเมืองทิศเหนือ จอมปราสาทตั้งอยู่กลางเมืองมีสระน้ำสามที่ ว้าว เมือง สมัยโบราณเป็นเมืองโกสินารายณ์ ชาวบ้านเรียก อ๋อ เนี่ยเมื่อก่อนก็จะมี โต๊ะนั่งแบบนี้ครับเนี่ยจะมีปลาเนี่ยปลาเนี่ยเยอะมากส่วนมากถ้ามาที่นี่เขาจะให้อาหารปลากัน ปลานี้อยู่คู่กับสระมานานแล้วนะ ตอนนู้นก็ไม่ค่อยมีวัยรุ่นที่ไหนเขาจะชอบมาเที่ยวแถวนี้หรอก <laughs> น่ากลัว แต่ผมเนี่ยมากันเนี่ยน้ำจะเขียวอย่างเงี้ย น้ำจะสีเขียวอย่างเงี้ย ก็จะนั่งกันริมน้ำนี่แหละนั่งกินเหล้านั่งอะไรกันออกข่าวเที่ยงคืนเนี่ยกินกันตีหนึ่งตีสองอ่ะ กินเสร็จก็ ไปที่ต้น เดินผ่านต้นไม้ต้นเมื่อสักครู่เนี่ย นั่นแหละเดินผ่านต้นไม้แล้วก็ ตอนนั้นต้นยังไม่ใหญ่ก็ยืนฉี่ยืนเยี่ยวกัน ตอนนั้นไม่รู้มันมืดไงก็มองคนเพื่อนก็บอกเฮ้ย 5-6 คนบอกเฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้นะเพื่อนคนที่นี่ ทำไมอ่ะบอกหันไปดูอ้าวไม่ทันแล้วไง <laughs> ต้นไม้มันสั่นอ่ะ ผมก็เอ๊ะลมพัดใบหรือเปล่า แต่มันเหมือนมีคนเขย่าอ่ะสั่นสั่นโอ้ตายแล้วหันไปดูมีศาลเก่าอยู่เขาไหว้กันนี่หว่า <laughs> ร้องเฮ้ยพอเห็นศาลเฮ้ยไอ้5 คนนี้วิ่งไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมวิ่งไม่ทันวิ่งตามมาทีหลังกางเกงเลอะหมดเลย <laughs> ตอนนั้นเมา เลอะฉี่ตัวเองหมดเลย <laughs> ตลกอ่ะ อีกวันนึงต้องมาก่อสมาต้องมา <laughs> ตอนนั้นยังวัยรุ่นนะอายุยังไม่เยอะ20เป็นต้นอ่ะ เนี่ยนะถือว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เนี่ยน้ำจะสีแบบเนี้ยสมัยก่อนน้ำจะเขียวมากกว่านี้นะ เขียวปิดเลยอ่ะ แล้วริมๆเลยจะเป็นต้นไม้แบบนั้นอ่ะ แล้วจะมีหญ้าตรงเนี้ยคนก็จะนั่งกัน ไอ้ตลิ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเป็นตลิ่งดินธรรมชาติเลยนะ เราก็จะมานั่งเนี่ยนั่งมาดูเรือแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นเรือไม่เห็น เห็นแต่ปลาตัวใหญ่แต่เรือ คือปลาตัวใหญ่มันจะขึ้นมา เดือนหงายอะปลามันจะเห็นปลา แต่เรือไม่เห็นเรือโบราณ คือคนเก่าแก่เขาเล่าให้ฟังอะนะผมก็พูดตามที่คนแก่เขา อันนี้ก็อยากจะเห็นก็เลยไม่ได้เห็นกัน <laughs> รู้สึกจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมดูดิ เดี๋ยวเขาจะมาเลี้ยงปลากัน อ้าวชาวสยามครับถ้าดูอยู่ <laughs> ทักทายกันเด้อ ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก เนี่ยเต็มเลยโน่นเลย ชอบสีน้ำที่เนี่ย น้ำสีเขียวมากเลย สมัยก่อนที่เขียวเยอะกว่านี้นะเขียวปึ๊ดเลยอะ เขียว โอ้ยเยอะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วครับ ดีฮะดีสถานที่ท่องเที่ยวประจำ บ้านครก บ้านโป่ง อ้าวใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเด้อ มาเยี่ยมบ้านเก่าที่เก่าที่เราเคยอยู่กัน โน่นเป็นพิพิธภัณฑ์ ไม่ทราบเขาเปิดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวผมมา ให้อาหารปลาหน่อย ถึง20บ้านนี่ถึง นี่ครับ ไอปลานี่ปลาอะไรอะป้า
เยอะแยะ
ปลาเป็นปลาตะเพียนใช่ไหม
ปลาตะเพียนปลาคาร์ฟปลาอะไรมีทุกอย่าง
เออ สมัยก่อนมันมีตัวใหญ่ๆอยู่ผมจำได้ไอตัวใหญ่ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่เห็นแล้วใช่ไหม
มันอยู่น้ำลึก
อ๋อมันอยู่น้ำลึกใช่ไหมเออผมเคยเห็นตอนที่
เนี่ยตัวขนาดเนี้ย ลูกว่าเดียว
ผมทำงานอยู่ที่โรงงานกระดาษเนี่ย แล้วเรือ
อยู่
โบราณยายเคยเห็นไหมที่ว่าเรือมันจะขึ้นมาตอน
ฉันมาไม่ทัน
ไม่ทันเนี่ย
ผู้ใหญ่เขาอยู่
ครับ
พ่อผู้ใหญ่ตายไปแล้วจะเล่าให้เราฟัง
อ่ะ มันมีเรือใช่ไหมมันมีเรือ
เรือสำเภา
ใช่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 
ขึ้นมาจริงๆ
นะขึ้นมาจริงใช่วันช่วง15 ค่ำอ่ะผมสมัยก่อนผมทำงานที่เนี่ยแหละ
ศักดิ์สิทธิ์มากคือต้องนับถือจริงๆทีนี้นับถือเลยฉันขายของแล้วไม่มีเงินเลยโอ้วันนี้ขอสักพัน
ครับ เหรอ โอ้ย
โอ้ขอ2,000ได้
เพราะ พอดีผมกลับมาเยี่ยมไงสมัยก่อนเคยอยู่ที่นี่ <laughs> ครับครับ
ก่อนเป็นป่า
ครับใช่ฮะใช่ตอนผมอยู่ตอนมันเป็นป่านี่มันเจริญมากเลย
เขามาสร้างใหม่ๆตรงนี้ฉันก็มานอนคุกคีอยู่กับพวกก่อสร้างเนี่ย
เหรอครับโอ้โหสุดยอด
ฉันอยู่มา18 ปีตรงเนี้ย
อ๋อเหรอฮะผมอยู่ตั้งแต่ปี31อ่ะ31อ่ะผมอยู่ที่เนี่ยโอ้ย
ฉันมาอย่าง30
นะ ตอนนั้นนะโอ้โอเคครับเดี๋ยวบอกว่าไปให้อาหารโยมขอบคุณมากครับป้า
ที่มาจอ
ฮะ
ต้องเชื่อแล้วต้องเชื่อแล้วเชื่อจริงๆ
ครับครับ ครับครับ <laughs> นี่อาจากปาก ป้า แก <laughs> แกไม่ใช่ป้าเราจะยายได้แล้วเพราะแกอายุเยอะ เนี่ย เรือสำเภา เป็นตำนานของที่นี่ครับ อืม อ้าวนกพิราบกินด้วยไหมเนี่ย เออตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเด้อให้เห็นหน่อย เห็นกระโดงเรือไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เห็นกระโดงเรือสำเภานะ ต้อง15 ค่ำครับต้องวันพระ15 ค่ำ15พระใหญ่ ถึงจะได้เห็น ลองดูนะฮะ มาเที่ยวกันนะอยู่ใกล้ๆที่นี้เอง คนบ้านโป่งคนบ้านโคกเขาคงเที่ยวจนเบื่อแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพิพิธภัณฑ์กันนะผมไม่ทราบว่าเปิดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน